สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนึ่ง เอ็น เอ็ม เอส และอยู่ผมหนึ่งเองนะฮะสำหรับเพลงในวันนี้นะครับ ชื่อเพลงว่ามาเฟียสเปนของ YOUNGOHM เวอร์ชัน cover ซึ่งเวอร์ชัน original นะครับของ YOUNGOHM เนี่ยผมก็ได้ฟังไปแล้วนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็ฟังแล้วเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเพลงฮอตฮิตเพลงหนึ่งนะครับของ YOUNGOHM เลยที่ประสบความสำเร็จมากๆเลย แต่สำหรับเวอร์ชัน cover นี้นะครับมันเด้งขึ้นมาใน news feed ผม แล้วประเด็นคืออ่าเดี๋ยวนะ เป็น cover จากช่อง cover ดีๆมักจะไม่ได้มาตอนเมากาวเออ <laughs> มักจะมามักจะมาตอนเมากาว คิดดูว่าแค่แค่ชื่อช่องก็ผมว่าฮาเกรียนแล้วแน่นอนแล้วนะครับ แต่สิ่งที่มันพิเศษก็คือ feat กับนวยนะ เออ feat กับนวยก็คือ feat กับมิลลี่นั่นเองนะครับ ก็อ่า Prod Prod by Aimzillow หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ เชื่อว่าใครหลายๆคงยังไม่เคยฟังนะครับ ผมเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะ เอาเป็นว่ามาฟังพร้อมกันเลยดีกว่าว่า มันจะเกรียนมันจะฮาขนาดไหน ไปฟังกัน เปิดมาตอนแรกถือว่าดีเลยนะ เสื้ออย่างคูลโอ้โหเท่ เอ็ม วี นี่เขียนแล้วล่ะ ไปกดคีย์บอร์ดเมื่อไหร่ หน่วยหน่วย
เฮ้ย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 
ไอ้เรื่อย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 
ไม่มีอะไรหรอกนอกจากเงินและเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะเราอย่างเพี้ยวเธอจะชอบไหมคะถ้าจุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมา ให้มามาสิตา
เต็มเลย โอ้โห เอา เอาหมอลำมาทั้งเซ็ตเลยนะโอ้โหอย่างนะ ไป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 ต่อ
เธอไปดูดมาริฮวานา บอกให้เธอมาตรงนี้นะ จะจัดให้ลายที่ถ้าเธอวอนมา
เอาลำโพงซ้ายว่าไง
แต่ผมไม่ชอบปามาริฮวานา ดูดแล้วมันจะดาวผมขอแดกเหล้าดีกว่ามันเป็นอาการที่เกิดมาจากไบโพลาร์ ต้องห้ามตัวเองไว้กูดูดไม่ได้เด็ดขาด Black Label วางอยู่บน that table
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
I'm ready ช่วยไปบอก that lady Black Label take a shot take double ผมไม่กลัวอยู่แล้วผมไม่ได้แคร์นอกจากนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะ
เบอร์ที่ไหนเลยยัดแม่ ไม่นะ
เราอย่างเพี้ยวนะเธอจะชอบไหมคะแต่จุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมา
โอ้โห อิเล็กโทรนลอยๆ
มีเป็นเมียมี Wi-Fi Welcome welcome to Thailand อ่ะ you know นนทบุรีนนทบุรีบุรี เอ้ย เราตามาเป็นที่บ้าน วันนี้ไปดูยูทูบไปดู เออต้องกินไปมาก
ไม่มีอะไรแล้วมีแต่
เอ๊ะจะจะ
เธอจะชอบไหมนะ
ไม่นะเมาอย่างเดียวแต่เธอจะชอบไหมค่ะ
เมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะ
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกสารวัตรอะบางไปไป
เราอย่างเที่ยวนะเธอจะชอบไหมคะ
อุ้ยอุ้ย
ถ้าดูไม่เป็นก็แค่ส่ง
ใช่อะใช่
ส่งไฟม
ไฟมา
แวะแวะ
า
เฮมามาสีตา
ยังไม่จบอีกเหรอ
จะพาเธอไปดู
ในวันนะ
ไปล่ะ
บอกเธอมาตรงนี้นะ
ไปล่ะ ไปล่ะ เอ๊ะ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 
จะจอดให้หลายที่ถ้าเธอวอนนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โห
ยังไม่จบ เฮ้ย
ยังไม่จบอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจบแล้วเหี้ย
เอาเป็นหนึ่ง subscribe นะครับผมโอเค โอ้ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับมาเฟียสเปนเวอร์ชัน cover โอ้โห เชื่อแล้วล่ะครับว่า cover ดีๆไม่ได้มาตอนเมาเอ้ยจะมาตอนเมากาวนะ อย่างมันอย่างมันบอกเลยว่าอย่างมันนะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะมี คนคิดได้อย่างนี้นะครับผมโอ้สนุกมากๆนะครับบอกตรงๆว่าผมลืมเวอร์ชัน original ของ YOUNGOHM ไปแล้วนะ โอ้โคตรมันโคตรมัน ผมว่าถ้าปล่อยมาช่วงสงกรานต์นี่เพลงนี้ไม่เหลือนะเพลงนี้ไม่เหลือนะเวอร์ชันนี้นะ สนุกจริงๆนะฮะสนุกใครที่คิดเหมือนกันกับผมนะครับมันเหมือนกันหรือว่าใครที่คิดแตกต่าง ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับใครอยากจะ อยากให้ฟังเพลงอะไรก็เม้นต์มาได้นะครับใครที่เม้นต์มาแล้วว่าเพลงอะไรนะครับผมไม่ลืมนะครับผม list ไว้อยู่นะครับผมก็รอฟังกันเลยได้เลยแล้วกันนะครับผมโอเคสุดท้ายนี้เหมือนเดิมนะครับอยากจะเพื่อนๆหาสิ่งที่ชอบให้เจอแล้วก็จงลงมือทำมันผมเป็นกำลังใจให้และเจอกันใหม่เพลงต่อไป เจอกัน